สวัสดีชาว YouTube นะวันนี้เราอยู่กับตู้ 40 ไฮคิวหรือตู้ 40 ฟุตเนาะ เป็นตู้ขนาดที่แบบสูงอ่ะมันมีแถบบนเนาะ ใหญ่ๆยาวๆเลยเต็มๆเลย12 เมตร 20 ฟุตเอ้ย40 ฟุตนะ เดี๋ยวเราจะมาขออนุญาตพี่ๆเขาถ่ายคลิปนะ
มีผู้อื่นแทน ไม่เป็นแฟนน้องก็มีเคยเล่ ให้คืนมา
อย่าหลุดนะ <laughs> อย่าหลุดนะผมเห็นมาแล้วแหละมันก็อันนี้ผม นี่ เอา คนขึ้นไปเลย คนขึ้นอยู่ข้างในป่ะ มายังอยู่ข้างในป่ะ เดี๋ยวจะ พาดูทีมขึ้นนะครับว่าเขาจะขึ้นกี่โมงถึงเสร็จกี่โมงเดี๋ยว
ตอบแทนบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์
มาถึงตอน ประมาณ5 โมงนะครับ5 โมง 6 นาทีแต่เดี๋ยวเรามานับตอนเวลาขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดตู้รอนะ นี่ ด้านใน ก็จะประมาณนี้ ความยาวความกว้างนะครับ มันมีจำนวนกล่อง ด้วยนะครับว่าเขาขึ้นไปกี่กล่องเขาขึ้น3 คนใช้เวลา กี่นาที และ พวกพี่ๆเขาเป็น งานเสริมนะมาดูว่าเขาเหมาขึ้นกันตู้ยาวเนี่ยเท่าไหร่ เจาะละเอียดไปเลยวันนี้เคยถ่ายตอนคลิปตู้สั้นไปแล้ว รอบนี้จะ ลอง ถ่ายพี่ๆเขาขึ้นตู้ยาวดู นี่ก็จะเป็นพี่หนุ่ยนะครับพี่หนุ่ยคนที่ ลากไอเคเนี่ยแกก็จะ งานประจำแกก็คือขายของในเคหะในตึกนะในหมู่บ้านนะ อันนี้ก็จะเป็นพี่ ยันขับโฟล์คลิฟต์นะครับก็งานประจำแกก็ขับวินนะเป็นงานเสริมอันนี้ก็จะเป็นพี่เอส สามหนุ่มสามมุมเหมือนเดิมนะครับ ยกขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวจะมาดูเลทแรกนะว่ากี่โมง ตอนนี้ 5:11 น.นี่พาเลทแรกนะครับก็พี่ยันตักมาตอน อะไรวะนะ 5:13 น.นะครับพาเลทแรก ก็จะพี่ๆเขาก็จะขึ้นสินค้าที่มัน วางพื้นก็คือกล่องที่มันจะไม่บุบนะเขาก็ ลงข้างล่างนะครับส่วนสินค้าเบาๆเขาก็จะวางข้างบนนะครับทีมงาน ของเขาเหมากัน3คนนะวินมอเตอร์ไซค์2คนนะพี่ยันพี่แอดส่วนพี่หนุ่ยก็ขายของในคอนโดนะครับในตึกนะ แล้วแกก็ตักด้วยแล้วก็ขึ้นไปเรียงช่วยเรียงด้วยนะขึ้นประมาณนี้ เดี๋ยวเราแวะมาดูเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างใช้เวลานะครับตู้ยาวเขาขึ้นตู้สั้นไปแล้วตู้หนึ่งนะครับเป็นพี่โป้งมาอันนี้เป็นตู้ยาวเป็นตู้ที่2นะครับ
อันนี้ว่าดีแล้ว
อันนี้ตู้ยาวตู้จักบาทก็2,500ป่ะ ตู้สั้น1,500ตู้ยาว2,500นะครับ
2,500
กว่าจะได้2,500นี่ก็ดูความยาวของตู้นะ จำนวนกล่องใช้พี่จำนวนกล่องเขาอยู่ไหนยังรถโฟล์คลิฟต์ป่ะ
มันถูกอยู่
เดี๋ยวดูจำนวน กล่องให้นะ
กล่องก็ต่ำกว่า2,000กล่อง
ประมาณ 2,000 กล่อง โอ้มืด
บอกเขาด้วยรับขึ้นทั่วไปนะ
ใช่ละคน วางไว้แล้วขึ้นตัวไปขึ้นยัง
มีที่ไหนจ้างก็ไป
ไม่ใช่ไหนจ้างก็ไป
บอกที่ไหนจะขึ้นตู้ไม่มีคนติดต่อเลยทีมงานสามหนุ่มเนื้อทอง
เราลงเรือทอง สามหนุ่ม
ก็ไม่มีคิว ส่วนมากยังไม่ค่อยมีคิวเลย
คิวไม่ว่างหรือยังไง
คิวเต็มตลอด โดนล็อกตัวอีก
เมื่อกี้ไม่ใช่งานนะเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเอาของนอกพื้นที่
สินค้าก็จะนี่เลยรายการเนี่ย100 กว่า 300 280 40 50 รวม 1,572 กล่องประมาณนี้ อะไร เดี๋ยวก็มา
ธรรมดายกกล่องเดียวนะ
ออกกล้องยกทีสามมือ เรื่องที่ปูเราวางไม่เอาเลย มาขึ้นมา เก็บขึ้นไปแล้วนี่ก็เลทที่4ใน200 215เราขึ้นครั้งแรก3แล้วเราก็ทิ้งช่วงไป
1,570 กว่ากล่อง ตอนนี้ สองทุ่มสิบห้า ตอนนี้ก็ สองทุ่มกว่านะครับ 3 ชั่วโมงกว่าเกือบเกือบ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็เต็มตู้นี้ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะครับ เงิน 2,500 นี่ถือว่ากินยากเหมือนกันนะ สำหรับพี่ๆแกนี่ถือว่าเป็นมือโปรเนาะแกขึ้นราคาเหมานะครับ ตู้สั้น 1,500 บาท ตู้ยาว 2,500 บาท ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะครับ เพียงแต่ว่าพี่ๆแกได้ตรงนี้เป็นงานประจำ นะครับ เป็นงานประจำก็คือ วิ่งวินอยู่แล้ว แล้วก็มาขึ้นตู้ วันไหนมีขึ้นตู้ก็ขึ้น อย่างเช่นวันนี้ก็มี2ตู้ มีพี่โป้ง ขึ้นไปก่อนแล้วตู้สั้นแล้วก็ตู้นี่นะครับ ขึ้น3คน เอาขึ้น3คนก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ได้ก็จะมีโฟล์คลิฟต์นะฮะ ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นก็ ทางเฮียแกก็คำนวณ กล่องไว้แล้ว ตัวนี้ตู้นี้ก็จะประมาณ 1,500 กว่ากล่องนะครับ จะเป็นสินค้าเปาดักปะปนกันไปนะครับ ก็ใช้เวลาขึ้นเกือบเกือบ4ชั่วโมงเหมือนกันนะ กว่าจะเสร็จนะครับ ตู้ยาวมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็พาติดตามติดชีวิตพวกพี่ๆนะครับ ขึ้นตู้นะกว่าจะจบ1ตู้ตู้ยาว 40 ฟุตแบบนี้นะครับ ตู้ 40 ไฮคิวตู้คอนเทนเนอร์ยาวๆแบบนี้เหมา ตู้นี้ก็ 2,500 นะครับ 3 คนนะครับ พี่แกวันนี้ขึ้นกัน2ตู้เป็นงานเสริมนะครับ พี่แกก็มีหน้าที่มีงานวิ่งประจำกันอยู่แล้ว เกือบ4ชั่วโมงนะครับ เจอกันคลิปหน้า 6 7 8 เกือบ4ชั่วโมง เจอกันคลิปหน้าครับสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ บ๊ายบายไปละ เสร็จยังเรียบร้อยยัง
ตอบแทนคอยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย